สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ อยู่ผมนะครับน็อตเลอค่ายเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมเนี่ย ไป แลกวันใช้งานนะครับ ในแอป True ID นี้นะครับ คือเพื่อนๆนะครับ คนไหนเนี่ยที่วันใช้งานหมดของ True นะครับ แล้วเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมเนี่ยใช้ซิม True นะอยู่นะครับ แล้วต้องการที่จะแลกวันใช้งานเนี่ยมันทำได้ไหมนะครับ มันทำได้ครับ สำหรับใครเพื่อนๆคนไหนอ่ะ วันหมด นะครับ เงินในซิมหมดนะครับ เราก็สามารถแลกได้ที่ True ID นี้ได้นะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป True ID นะครับ พอกดเข้ามาเสร็จนะครับ ให้เราเนี่ย ทำการนะครับ เลื่อนหานะครับ มันจะมีตรงนี้ครับ คือมันจะมีคำว่าTrue Point นะครับ True Point นะครับนี่ True Point นะครับ ข้อเสนอเนี่ย พิเศษเนี่ยให้เราทำการกดที่ตรงนี้ นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย หรือท่านผู้ชมเนี่ยกดที่ True Point นะครับ ให้กดเข้าไปแบบนี้นะครับ พอเพื่อนๆนะครับ กดเข้ามาเสร็จให้เพื่อนๆนะ ทำการแตะไปที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงคำว่า แลกเน็ตฟรีโทรฟรีนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ครับ คือมันจะมีแลกเน็ตฟรีโทรฟรีไง นะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตไม่พูดยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีนะผมไม่พูดยาวหน่อยนะครับ คือมันจะมีตรงนี้ครับ คือมันแลกวันใช้งานเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ใช้ซิมแบบเติมเงินเนี่ย จะเติมเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย จะเติม 10 บาท 20 บาท 100 200 อะไรนี่แหละนะครับ บางทีนะครับ วันใช้งานเนี่ยของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น เวลาเนี่ยเราเติมเงินเข้าไปในซิมเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเติม 10 บาท 20 บาท 30 บาท 40 บาท 50 บาท นะครับ บางทีวันใช้งานมันก็จะเพิ่ม 30 วัน นะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ ไม่อยากจะเติมเงินเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ มาดูวันใช้งานตรงนี้นะครับ คือเพื่อนๆสามารถแลกวันใช้งานได้ นะครับ ส่วน และถ้าเราเนี่ย จะแลกวันใช้งานนะครับ จะแลกวันใช้งานเนี่ยนะครับ ก็เพื่อนๆเนี่ยก็ต้องมีนะครับ True ID ก่อนนะครับ ต้องมีบัญชี True ID เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีก็ จะไม่สามารถแลกได้นะครับ เราต้องไปสมัครก่อน นะครับ ตรงนี้เขาจะทำการสรุปแต้มให้เราว่าแต้มของเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ แต้ม True Point ของผมนะครับ แต้ม Point ของผมมีอยู่ที่ 48 Point นะครับ คือบางทีนะครับ วันใช้งานของเพื่อนๆเนี่ยหมด นะครับ เนี่ยขั้นต่ำเนี่ยการแลกจะอยู่ที่ 30 วันนะครับ ตรงนี้ จะใช้อยู่ที่3 True Point นะครับ ก็คืออันนี้เลย นะครับ มันก็จะมีครับประหยัด แค่ 3 บาทเนี่ยครับ คือเราเนี่ย ใช้ 3 คะแนนเนี่ยใช้ 3 แต้มเนี่ยแลกวันใช้งาน 30 วันนะครับ วันก็จะเพิ่มที่ในซิมนะครับ หรือเพื่อนๆเนี่ย เคยนะครับ เคยโทรเยอะๆนะครับ ก็ วันก็จะหมดนะครับ ถ้าเราไม่เคยเติมเงินเข้าไปในซิมเนี่ย วันเนี่ยอยู่ได้อีกนานนะครับ ถ้ามันหมดแล้วเนี่ย ถ้ามันหมด 365 วันแล้วแสดงว่าเงินในซิมของเรานั้น มันหมดแล้วนะครับ แล้ววันก็หมด แล้วซิมก็จะโดนตัดนะครับ แล้วซิมมันก็จะหมดอายุนะครับ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีถ้าเราไม่เติมเงินเข้าไปนะครับ เขาเนี่ย จะทำการนะครับ cancel เบอร์เนี่ยนะครับ cancel เบอร์เพื่อนๆเนี่ย ออกทันทีนะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่เติมเงินเข้าไปในซิมเนี่ย cancel ออกนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะ เวลาวันหมดเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็ต้องเติมเงินประมาณ 10 บาท 20 บาทถึง 100 บาทนะ บางทีนะครับมีบางคนเติมประมาณ 200 บาทนะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ คือเขาจะบอกว่า10 คะแนนเนี่ยครับ คือ จะหมดนะครับ ภายในวันที่ตรงนี้นะครับ คือ 31 ธันวา64 อะไรนี่แหละนะครับ คือเราต้องอ่านเงื่อนไขไง นะครับ ซิมของเราเนี่ยต้องมีระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่ 90 วันขึ้นไปนะครับ แล้วก็มียอด ค่าบริการเนี่ยอยู่ที่ 200 บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าเราใช้ครบแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถกดแลกวันใช้งานได้นะครับ บางทีนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ครับ คือมันจะมี ตรงนี้ครับ คือมันจะมีเลขรหัสเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีเลขรหัสตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ คือมันจะมี เลขรหัส365 วันอยู่ เพื่อนๆก็ ทำการกดตามนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ กดให้ดูนะครับ เวลาเพื่อนๆนะครับ จะแลกวันใช้งานเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดที่ แลก True Point นะครับ คือแลกวันใช้งานเนี่ย วันก็จะเข้าซิมพอดีนะครับ วันก็จะเพิ่มนะครับ SMS มันก็จะส่งมาให้กดที่แลก True Point นะครับ พอกดเข้ามาเสร็จครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีตรงนี้ครับ คือมันจะมีรหัสตรงนี้มานะครับ แล้วก็ตรงบนขวาเนี่ยมันก็จะมี SMS มาแบบนี้ นะครับ ขออภัยด้วยครับ เสียงรบกวนนะครับ คือเขาจะให้เราเนี่ยทำการคัดลอกรหัสตรงนี้นะครับ คือถ้า เราเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่คัดลอกเนี่ยก็ไม่เป็นไร นะครับ ระบบก็จะทำการส่งมาทาง SMS หรืออีเมลเนี่ยนะครับ ให้เรากดปิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูที่กล่องข้อความกันเลยนะครับ กล่องข้อความก็เข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการมาดูตรงนี้นะครับ คือมันจะมีตรงนี้ครับ คือ ทางเครือข่ายนะครับเขาจะส่งมาให้เรานะครับ ว่าเราเนี่ยได้ทำการเพิ่มวันใช้งานอยู่ที่ 30 วันเนี่ยนะครับ คือเราต้องมาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ คือประหยัดแค่ 3 บาทนะครับ คือ 2 point 3 คะแนนเนี่ยนะครับแลกวันใช้งาน To Move เนี่ย S เนี่ยนะครับ 30 วันนะครับ กรุณารอรับเว็บยืนยัน ตอนนี้มันก็มาแล้วเนาะ นะครับ มาดูที่ข้อความกันเลยนะครับเขาจะบอกว่า เพิ่มวันใช้งานนะครับ เพิ่มวันใช้งานเดี๋ยวอุ้ยส่งมาจังเลยเนี่ย นะครับ เขาจะบอกว่า เพิ่มวันใช้งาน To Move S นะครับ 30 วันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณที่ไปใช้บริการ True Point แลกวันใช้งานนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมขออนุญาตไม่พูดยาวนิดนึงนะ ว่าเดี๋ยวมันจะช้าเกินนะครับ โอเค ถ้า ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์เนี่ยครับ ถ้าใครทำแล้วไม่ได้ได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ย ให้คอมเมนต์มาบอกที่ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือน ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ